ชิ้นแรกเลยนะเนี่ยที่เคยทำตู้สั่งทำของพี่ต้อยแขวนสายสร้อยพระเขามีสายสร้อยหลายเส้นครับไซส์บิ๊กบึ้มเลยหกสิบเซนนะเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะเพื่อนๆมันจะงงจากกล่องที่เคยทำเพราะว่ามันจะเปิดด้านข้างปกติแล้วเราจะเปิดด้านหน้าระยะใส่สร้อยทำยังไงถึงจะให้พอดีใส่ได้หลายๆเส้นอันนี้มีทั้งหมดถึงสิบเอ็ดจุดมีสายสร้อยทั้งหมดยี่สิบเส้นแขวนได้เยอะเลยเอาไปแขวนใส่สร้อยอย่างอื่นแล้วก็ไปวางโชว์ขายได้นะแต่อันนี้คือจะไปใส่ในห้องพระเลยความพิเศษของชิ้นงานนี้นะครับชิ้นงานของไม้สักเก่าน่าหลงไหลนะครับลายไม้สวยตอนแรกข้างในนะครับผมก็ไปปรึกษากับพี่เจ้าของกล่องนะครับว่าข้างในจะบุสักหลาดไหมแกบอกว่าอย่าดีกว่าโชว์ลายไม้สวยๆดีกว่าผมก็เออโอเคเห็นด้วยเพราะว่าที่คุยกันครั้งแรกผมเอาลักษณะตัวอย่างของกล่องพระให้ดูคือข้างในจะบุสักหลาดแต่อันเนี้ยคุยกันก่อนที่จะจบงานเห็นลายไม้สักนะครับมันจะเป็นลายเอ็นเอกลักษณ์ของเขามาดูฝั่งนี้ด้านหลัง อ่าสวยทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับเรียบเนียนทั้งคู่นะครับด้านข้างก็สวยใส่บานพับเพิ่มเบิ้ลให้เลยกลัวไม่แข็งแรงฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ บอกมิด